ไปกินนำกันแซ่บๆ โอ้ ตำหมากหุ่งแซ่บๆเนาะ เอา โอ้กระปูกระปูตำใส่กระปูหน้าแซ่บๆเอา
ไปกินกันพี่น้อง
อืม
แซ่บแซ่บ
อืม
แบบนี้พี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพและฮักแพง มื้อนี้ดีเจปองเอสแอลสิบห้า FC มากินตำบักหุ่งเนื่องจากว่าอันนักเรียนมอต้อสะพาด มาหาดีเจปองเอสแอลเนาะ FC คุณ ไปกินนำกันแซ่บๆ โอ้ ตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะ เอา โอ้กระปูกระปูตำใส่กระปูหน้าแซ่บๆเอา
ไปกินกันพี่น้อง
อืม
แซ่บแซ่บ
อืม
แบบนี้พี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
สบายดี
อืมกำลังมาสบายดีมัน
สบายดีสบายดี
<laughs> กินจนสิอิ่มเนาะ โอ้โห เนาะ
มากินนำกันนะ
มันกินนำกันแซ่บๆ โอ้แซ่บอีหลีเนาะ อืม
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 แซ่บแซ่บ
เลาะทงให้ทงหน้ามือนี่
พักเนี่ย
ใครแน่ฝนมันเอื้อน <laughs> มาตั้งกล้องถ่ายไปถ่ายมาเพราะว่าฝนตกห้ำ <laughs> โอ
เกือบกินบ่ทัน้
ฝนตกห้ำเกือบสิบได้ถ่ายวิวสวยๆ
ฮะฮะ แซ่บแซ่บ
อือหือ ผักซ้ำซ้ำสีเอามากินก็มาพี่อ่ะ กินกิน อืม
แซ่บแบบนี้พี่น้อง
แซ่บไปเลยโอ้ย
อืม
เบิดแล้วเบิดแล้วบัดนี้
เบิดก็กินผัก <laughs> โอ้โห อืม
เอามาให้พี่น้อง
ยังแฉะแล้วพี่น้อง
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
เสียคือเก่า
แฟนเขาแฉะ
แซ่บเหมือนเดิมพี่น้อง
แฉะเพื่อเก่าแฟนเขาก็สั่ง
เป็นจะได้มวนอยู่ว่ามาหาดีเจปออิสราเอลมื้อนี้
ม่วน
ดีใจหลายแม่นบ่
โดย
โอ้ย
อ้าว มีเวลามาหลินมาเที่ยวได้ผ้าหมูผ้าครูมาหลินได้ อืมตำบักหุ่งกันแซ่บๆเนาะ
อืมแซ่บ อืม
ย่างออกมาหน้าม่วนบ่
ม่วน
ผู้ใดใจสู้แม่นม่วนเนาะ
แม่ เงื่อนใจบุสูลุกขึ้น
อืม <laughs> ส่วนหลายก็ใจสู้เบิดนั่นแหละ FC เนาะ อืม
บ่ใกล้หน้าเพิ่น
แซ่บ
บ่ไกลเนาะผู้ดีม่วนเนาะ <laughs> ผู้ดีย่างม่วน <laughs> นี่วิวสวยๆเนาะทงไฮทงหน้า
แซ่บพี่น้อง
แม่ดินได้
มาดินมาเที่ยวมาส้มได้เนาะ โอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บบ้านพาดเมืองวะปี้แข้งสารวัน
แซ่บอีหลี อยู่บ้านสบายเมื่อปีแขวงสาละวัน
อย่างเงี้ยคือเอาเนาะ อืม
หากินกิน
เอามากระต่าย ไม่สน
โอ้เขาให้เขาหน้านี่เขาหน้าวานได้นี่ เขาหน้าวานได้นี่เด้อบ่แม่นว่าหน้าดำได้นี่หน้าวานโดดได้นี่งามบ่โอ้เขาหน้าวานงาม
เอาเฮ้ยสุดเลย
น่าเสียดาย
เอากินกิน
มืดเลยพี่น้อง
ลืม
ไปเรื่อยๆมืดแล้วก็ทายไปเรื่อยๆเนาะ
ลืมเขามานี่เว้ยเว้ย
โอ้มีเขาอีกหมอไหนกำลังเอาออกมากิน <laughs> โอ้ยันหมูอยากกินเขาบ่ <laughs> บ่หยอกกันเด้อบ่หยอกกันเนาะ
อื
ไปกินแซ่บๆโอ้ยเป็นตาแซ่บน้ำเขาอีหลีเนาะเออน่าฮักกันทุกคนเลยพุ่นมีแต่คนหล่อๆ
ม
เอฟ ซี หลาย เอฟ ซี นี่เที่ยวมากกูมือเลย <laughs> โอ้
อืมใช่ใช่กินผักก็มากระถึง
แซ่บแซ่บ
แซ่บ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 
ทำเนื้อพี่ละกินกับยังก็แซ่บ
กินกับยังกระแสบเนาะมาหน้าดีเจปออิสราเอลอ่ะ
คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้
ไป กันยังบ่ทันได้จบได้ <laughs> เอาผ้าโตกผ้ายังเก็บอ่ายางเมื่อเนาะบานี้เนาะ
เฮ็ดมาหาอด อย่างเดียวเป็นน้ำพี่น้อง
อ่า
เอาครั้ง
เดินมากินเออ
ไปเอากระถางเอาหยังเครื่องของเก็บโอ้หันเสือนักเรียนเสือนักเรียนโอ้
เอายังยัง
เลิกโรงเรียนมากกะเลี้ยวมาหาดีเจปองอิสราเอลเลยเนาะพุ่นไปโอ้
เนาะ
ป้าเลาะทงไห้ทงหน้าวิวสวยอีหลี
ทำเดียวนี่ปั่นละ
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
เอาไปเอากระถงก่อนพุ่น
มาบาดเดียวเนี่ย
หมออดจะไม่ได้กินข้าวออกมา
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะมัน
ไปเอากระถงก่อนเด้อ
คลิปนี้ก็ถือว่าดีเติมเนาะ
ไปไปต่อไปเรื่อยๆ
ไปดี
เอา
มาเลาะอยู่ตรงไหนตรงหน้า
เลาะทงไห้ทงหน้าก่อนบ่เลาะทงไห้ทงหน้าก่อนบ่
แม่รีวิวเขาก่อน
ไปไปเลาะเบิ่งเขาทงไห้ทงหน้าเบิ่งว่าเบิ่งกล้วยก่อนนี่คืออันนั้นเนาะมะขามหวานนี่กกมากระทันโอ้
แสบ
ไปเลาะเบิ่งเขาไปเลาะเบิ่งเขาก่อนไป
มาพี่น้องกินตำบักหุ่งน้ำกัน
เออ
แซ่บ
ไปเลาะเบิ่งว่าเบิ่งควาย
แซ่บ
พี่ก้อนพี่ก้อน
แสบเกิน
เออกับทางนี้นะ
ต้นหมักสุมหม้อ
เอาเรื่องละ
ไป
โอ้ยบักสมองไม่ใช่แม่แม่
โค้งหมักสุมหม้อได้นี่โอ้มวนมวนมวนน้องมันนี่เนาะมาหลินเนาะ
ม่วนหลาย
เอฟซีก็หลายคนดี
ดีใจร้ายที่ได้มาหาดีเจปอง
สบาย
ดีใจ
เอ็กซ์แอล
ดี มาสบายดี
เอาว่างไปอยู่หันแล้วแล้วมาพี่เอาผ้าตัวไปว่างไปอยู่หันแล้ว
ล้างมือก่อน
โอ้บางคนก็ไปล้างมือล้างยังเนาะ
ล้างมือก่อนเด้อ เอฟซี
ผ้าผ้า
เอฟซี
ไป
ไปล้างมือก่อนบ๊ายบาย
อ่าไว้ไว้นี่เด้อเฝ้าไปรอเบิ่งเขา เอาตอนนี้ก็ไปล้างมือแล้วครับมาไวๆนี่เด้อฝากไปเบิ่งต้นเขา
กินบ่ได้มันจะยังไง
<laughs> กินบ่ทันหมูยังไงบางคนก็โอ้บ่เป็นหยังเนาะ
เอ้ยเบียร์
มีโอกาสเตือนดามาดินใหม่เด้อ
มันรอบแห่งเลยนะ
นี่คือเถียงไห้เถียงหน้าเนาะ ต้นหมักฟางหมักขามหวานหมักตาลมี หลากหลาย อ่านี่ เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเนาะอยู่ตรงไห้ตรงหน้า เอาล้างมือแล้วละบ่สิพาไปเบิ่งตรงไห้ตรงหน้านี่ อันนั้นเป็นการประหยัดเวลาเนาะ รีบพาไปเบิ่งตรงไห้ตรงหน้าเนาะ
งามงามพี่น้อง
ไปไปเบิ่งเขาเขาหน้าวาน
เขาหน้าวานบริดับเลยพี่น้อง
ไปเบิ่งเขาหน้าวาน
มีแต่วานเบิด
โอ้คุณเอฟ
อันน้ำแรงก็มาเที่ยว
ซีหลาย มาเที่ยวมาส้มได้เนาะนี่คือ เอฟ ซี ที่จะปออิสราเอลเด้อ
น้ำแรงน้ำเดือนสิบสองน้ำเดือนหนึ่ง
เอฟซีหลาย อ้าว
ที่เรียบร้อยละ
อีง่วงนะพี่น้องง่วงกล้วยเนาะ
นี่นี่คือเขาไห้เขาหน้าเนาะ
นาบ่มีนะพี่น้อง หาบ่ได้อยู่เด้อ
เขาหน้าวานได้นี่ เขาหน้าวานนี่ ถอกแล้ว ที่ได้กินเขาเมาเลยแหละ ไป ไปรอเบิ่งทงไห้ทงหน้าไปอันเบิ่งเขาเบิ่งเบิ่งเม็ดเขาเป็นจังได
มากินกระทันก่อนพี่น้องครับ
กินมากระทันน้ำกันเด้อพี่น้อง
มากระทันบ่มี มากระทันบ่มีย่ำพี่น้อง
นี่น้องพี่น้องนี่มันใหญ่
มีลายอยู่พี่น้อง
หมากกะถินเด้หมากกะถินฝุ่นเห็นบ่หมากกะถินนี่หมาก
มากระทินแก่ครับพี่น้อง
โอ้
คุณเล่าไปไหนเลย
กระทินแก่เว้ย กระทินแก่ไอ้นี่พี่น้องเลย เอาเอาเอา
เขานี่กะเนาะมันมันงามหลายจนมันลม
เอาเริ่มพี่น้อง
<laughs> หมักบกเนาะหมักบกโอ้ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์สวยงามอีหลีเนาะธรรมศาสตร์เนาะ
พี่น้องก็บอกบอกกันใหญ่เติบเลยเนาะพี่น้อง
เอาหมักกะถิน
ปกตินี่พี่น้อง
เออกินกิน
แซ่บมานั่งนี่
มานั่งกินได้บ่นี่
จังว่าเด้อหมากอิหยังเด้นะ
มักนี่บ่ฮู้จักซื้อได้กิน
กินได้อยู่บ่ บางคนเขาก็กินอยู่ได้นี่
กินได้กินได้
หมากอิหยังมันเป็นคือหมากพางนี่เนาะ
มากยังกินเราไปโลลำโลเล่ไหน
ใส่มาพี่
กินได้กินได้มานี่กินได้กินได้
ใส่เอามาพี่
กินได้มัน
เอามาพี่กิน
กินได้กินได้มะ เอาไม่อยากคมนิดหนึ่งไหม เจ้าเคยกินบ่
พี่น้องเคยกินบ่พี่น้องมากันนี่พี่น้อง
พี่น้องเคยกินบ่นี่พี่น้อง
บางคนบางคนเขาเคยกินเนี่ยถามมึงเอฟซีเขาเคยกินบ่เนาะ
พี่น้องครับนี่บ่นี่ เคยกิน
อ่อน
เออ
บ่พี่น้องมีเคยกินบ่ เอฟ ซี นี่มากอันนี้นี่พี่น้อง
คอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เคยกินเด้อก็มินมาแน่พี่น้องมากอันนี้ไผบ่เคยกินได้
เคยกินว่ามากันนี่
โอ้เอฟ เอฟ ซี นี่มาจากหลายหมู่บ้านได้ผู้ใดมาแต่ไสเนี่ยก็เสนอตัวได้เด้อ
ปะ
บ้านบ้าน
ผู้ใดมาแต่ทางไหนนะ
บ้านม่วงน้ำเด้อพี่น้อง บ้านพิธี
มีบันม่วงบ่เจ้าบ่
โดย
ซื้อหยังก็บอกเขาตี
ชื่ออันพี่น้อง
เอาแต่ละคนรายงานตัวเลย
บ้านสะพาดพี่
มันมุก
รายงานพร้อมกันก็ได้เนาะให้ท่านผู้ชมเขาเบิ่ง
น้อง บ้านสิพาดบ้านสะพาด
มอนี่บันสภาพนี่เสียงห้องๆนี่
ไปเปลี่ยนกันไหม
บ้านลาด
เปลี่ยนกันไหมเปลี่ยนกันไหมไป
บ้านสุธี
ตอนนี้ก็เอฟ
สบายดีเอฟซี
ซีก็สิได้กลับบ้านกลับเฮือนแล้วเนาะ
สบายดีเอฟซี
<laughs> อ่าเป็นการตลกเฮฮากันไปเนาะ
บ้านมันไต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 เออบ้านป้า
มันสภาพเนาะเองเนาะ
บ้านบ้านสภาสองคนซึ่งหัวหน้าเอง
บัตรภาพ แกงมังกรดำ
<laughs>
แต่มันก็เข้าเลยพี่น้องครับมันมันก็ดำครับ
โอ้
เอ้หาไปนำกันพี่น้อง
แต่มันก็ดำนะพี่น้องเนาะ บ้านเมืองนี่
ไปบ้านนี้
บ้านเมืองชุดรอนี่
พากันกลับบ้านเนาะบ้านนี้เนาะกะพากันย่างกลับบ้าน
บ้านสภาชุดรอนี่บ้านนี่ก็บ้านสภาชุดรอนี่นี่แหละคำคมนี่
เอาล่ะพี่ละน้องในบัดนี้
เลยคำคมเว้ย มามาเดี๋ยวคำคมสุฟัง
เอาตอนนี้ก็สิได้ลาอันท่านผู้ชมไปก่อนเนาะโอกาสหน้าคอยว่ากันไหมถ้าว่ามีโอกาสก็สิได้มาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีก คือเก่าเนาะจะได้กขอบใจเอฟซี
มาเดี๋ยวคำคมสุฟังพี่น้อง
สุขุสุคนที่เป็นกำลังใจ
ถ้าติดตามมาเจ้าคลิป
ไปกลับบ้าน
ว้าว
มาคำคมสุฟังก่อน เอฟซีก่อน
อ๋อ เอาเอาเอาไปให้เขาเบิ่งใน TikTok ซะเนาะ
โดยโดยโดยได้คือกันได้เลย